ค่ะวันนี้เราจะมาหนีคุณครูสุดโหด ในโหมดน่ารัก อะไรเล่ง ขนตามีอยู่3เส้นเนี่ย เราไปเล่นกันเลยดีกว่าค่ะ ครูเขาพูดว่าอะไร ฉันจะไม่ใช่วิสัย โรบอกแปลมวยอีกแล้ว แล้วซึ่งครูเขาเป็นหุ่นโอ๊ยมีเพื่อนเข้ามาด้วย แล้วซึ่งครูเขาเป็นหุ่นยนต์นะคะ และถ้าเรากดไอ้ปุ่มนี้ มันก็จะเกิด ลืมบอกไปเลยนะคะทุกคนวันนี้เพื่อนน้องมะนาวไม่มาด้วยนะ เพราะว่าเขานั้นแบบ ไป test clan อยู่นะ ก็อาจจะเหนื่อยนิดนึง เขานี่แหละเหนื่อย เราไม่เหนื่อย เฮ้ย อยู่ดีๆก็โผล่มา แต่ตัวอยู่ไหนเนี่ย เฮ้ยว่าไงเพื่อน
อ๋อเพื่อนเต็ม
ว่าไง แล้วเราจะหาทางจากเขาออกจากเขาวงกุบ้านี่ได้ไงเนี่ย มันตามมาแล้วครูเขาตามมาแล้ว ครูสุดโหดแต่มีขนตา3เส้น เอ้ยเลิกล้อครูเรื่องนี้ได้แล้วดีกว่า
รอแป๊บ
อย่าบอกนะว่าเฮ้ยเจอทางออกแล้วไม่ ทำไมมันง่าย
I told you long ago on the road, I got what they waiting for.
ขนาดนี้กันวะ เกือบเด็ด
Don't run from nothing, dog.
เกือบเกลีย
Get your soul.
และ
รับแอดแล้วครับ
เบาๆหน่อย อุ๊
เข้าเกมเลยนะ
คลิปนี้อาจจะน่าเบื่อนิดนึง ไม่มีเพื่อนมาเล่นด้วยนะคะทุกคน เหมือนแบบนี้น้องมะนาวเคยเล่นมาแล้วนะ มันแหลกอะ
โลกสองหรือโลกสาม
นี่เลเซอร์ สุภาพจังเลยนะ
เรื่องของกูอ่ะ
อ้าวรู้ เฮ้ย โอ้ หัวใจจะวายตาย ตายแล้ว ไม่ต้องจะวายแล้ว มันตายแล้ว มันตายแล้ว ตู้นี่เลยตาย ทำไมผ่านไปไม่ได้สักที ผ่านไปไม่ได้เลย อ้าว มันแหลกมาก ไม่รู้คลิปนี้จะได้ลงหรือเปล่าเนี่ย อ้าว เฮ้ย ตะกี้นี่ขึ้นไปด้านบนแล้วนะ แล้วทำไมกูมาอยู่ตรงนี้วะ ปิดคลิปไม่แล้ว อะเราเล่น มาต่อกันทุกคน สติ สติมาปัญญาเกิดสติเตลิดโง่
โง่
มีเสียงเขาแทรกเข้ามานะ เอาไปฆ่าคนสับสับสับเป็นหมูสับ เราไม่ต้องเป็นหมูเพราะเราเป็นหมูอยู่แล้ว อวตารเรานี่แบบ เสื้อ 3D แบบนี้รองรับหน้าขยับได้ก็รองรับ เยี่ยม รู้สึกว่าใบพัดนี่มันเกิดสนิมนะทุกคน และห้ามโดนมันมันอาบยาพิษเฮ้ไม่ใช่ เฮ้ยมุกเรานี่มันกระจอกงอกง่อยซะจริง ทำไมมันเป็นโรงยิมอะ เพื่อนรีบๆมา ทำไมเพื่อนอยู่แต่ตรงนั้นน่ะ โอ เคเราคงต้องไปคนเดียวแล้วล่ะ เพื่อนช่วยอะไรเราไม่ได้ แมงมันนี่ก็ตอมหน้าอยู่นั่นแหละ ครูเขาออกมามากออกมาเลย มันตกใจมากเลยอะ ครูเขาใช้อะไรเดินนะ โอ้ ล้อยางรถยนต์ เป็นหนูท่อ จี๊ด มันไม่จี๊ดของจริงอะ จี๊ด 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 เจ็บคอ แล้วเข้าไปแล้วเกิดอะไรขึ้น มันคล้ายๆกับอิฐเลย นี่ลูกโป่งซะด้วย มันจะผ่านไปได้ไง ถ้าเอาง่ายๆนะทุกคนด่านนี้ถ้าเราจะให้ผ่านอะ เราเลาะไปทางนู้นก็ได้เนี่ย ทางเนี้ยเลาะทางเนี้ย โอเค ไม่ต้องแสดงให้ดูนะทุกคน ไป ด่านนี้ใครผ่านไม่ได้นี่แปลกนะเนี่ย ไปกันดีกว่า เราจะได้หนีออกจากโรงเรียน วิชาครูเป็นสีนี่น่าเบื่อน่าเบื่อ ไม่ใช่สิครูเขาชื่ออะไรนะสมศรี แฟนเขาชื่อสมศักดิ์ ลูกเขาชื่อสมหมาย
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
ตระกูลสมไง สมศรีสมศักดิ์สมหมาย
ชื่อจริงอะ
ฮะ
ชื่อจริงอะ
ก็ครูเขาชื่อสมศักดิ์สมศรีสมหมายก็ชื่อจริงครูเขาไง ตอนนี้เรากำลังคุยกับไอ้คนที่มันกำลังเทสเคนอยู่
ผมอยู่โลกสองเหมือนกันครับ
เก็บถัง เก็บถังคืออะไรอ่ะ เก็บถัง
อยู่โลกสอง
มีลูกศรซะด้วยเฮ้ยมีลูกศรลูกศร โอ้มืดตึบเลย
ใช่
น่ากลัวน่ากลัว เล่นคนเดียวแล้วมันรู้สึกเสียว ตาหนูแดงมาจากไหนลูกเป็ด กอบกอบ เขาว่าเสียง ร้องของเป็ดนี่มันไม่ใช่นะ ตามมาซะเร็วเชียว บางกล้องเว้ยเจ้าเป็ด ทำไมเจอง่ายจัง ดีลิ รอดมาได้ เสียงอะไรมันเหมือนเสียงดาบเลย คลิปนี้มันอาจจะเหงานิดนึงนะทุกคน และถ้าว่าวเราโดนเสียบเข้าไปมันจะนับเป็นตัวเราหรือเปล่านะ
ไม่นับ
เหมือนรู้อนาคตอะ
ใช่ข้ามาจากอนาคต
มีคนมาจากอนาคตซะด้วย
ไซเบอร์พัง 2088ตึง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 
แล้วเราจะไปจากห้องนี้ยังไงทุกคน ประตูมันขยับ เขาว่าไม่ใช่ มันไปทางไหนอะ ลองเดินไปประตู
ผมขอเทสกับอีกคนนึงก่อน
<laughs> อ๋อมันเปิดได้ มันเปิดได้แล้ว เกลียดประตูแบบนี้ที่สุดเลย เปิดยากยาก ยิ่งเจ๊เป็นคน
รอบนี้ก็รู้อนาคตเหมือนกันนี่นะ
ยิ่งเจ๊เป็น เขากำลังตั้งใจเล่นเกม อ่ะพูดต่อจากตะกี้นี้นะ ยิ่งฉันเนี่ยเป็นคนบอกบางนางสาวน้อย ผู้น่ารัก มันคือ กะจะพูดเลยว่ามันคืออะไร เหยียบได้หรือเปล่า แต่มันก็น่าจะไม่ได้ เพื่อนโดนไปสักขนาดนั้นแล้ว เหมือนฟันไอ้หลามเลย คลาส คลาส มันคือห้องเรียนศิลปะ ช่วยเหล่านี้เอกนี้อีก คืออะไรก่อน มีรูปปั้นสุดโหด เอ้ย ไม่ดิ รูปปั้นกำลังเต้นรำอยู่ และนี่คือโมนาลิซาที่กำลังอ้าปาก เดี๋ยวแมงวันก็เข้าปากหรอก <laughs> แต่ว่าไปภาพเขาก็หลอนเหมือนกันนะเนี่ย รีบไปดีกว่าตามเพื่อนไปให้ทัน โอ้ น่าจะให้ นี่มันห้องล้างฟิล์มนี่วา แดงมาเชียร์ นึกว่าเลือดหมู เหมือนเพื่อนรอเรา เพื่อนเขารอเรา หรือเปล่า
ปกติ
หรือเพื่อนเขาไปทำอะไร แมงวันก็ตอมหน้าจังเลย ไอ้เพื่อน โอเค น่าจะไม่ได้รอเรา หรือเปล่า โอเค ไปเลย เพื่อนทำไมไม่รีบมา
แหม
แอบมีความหวังให้เพื่อนรอ เอ้ย ไม่ดิ รอเพื่อน โอเค เขาน่าจะไปทำอะไรสักอย่างนะ เราก็ต้องถ่ายคลิปต่อไป อยากรอ ไม่มาจริงเหรอเพื่อน โอเค ไปก็ไป อย่าบอกนะว่าเป็นประตูไอ้นั้นอีกแล้ว เออ ฉันเกลียดประตูแบบนี้ที่สุดในโลก อีกแล้ว ไอ้ประตูอันนี้อีกแล้ว เออ ฉันไม่คนเบาบางอยู่ คาเฟ่ มันเขียนว่าอะไร คา เออ ช่างมัน มันคือโรงอาหาร คาเฟอีน เสียงหุ่นยนต์มันอยู่ใกล้ตัวมาก น่ากลัวซิเหลือเกิน มันคือเมือกอะไรสักอย่างแน่เลยสีชมพูนั่นน่ะ
ผ่านครับ
เรา
แต่ไม่รู้กับมังกี้จะผ่านหรือเปล่าเพราะเขาข้ามหัวตัน
โอ้ มาได้แล้ว รอดมาได้ รู้สึกว่าเพื่อนเราเนี่ยน่าจะเทสแคนเสร็จแล้วนะ
มังกี้ คนเดียวอ่ะ
เอ้ย
เหลืออีกคนนึงอ่ะ
สวิม น้ำนี่มันเหม็นเขียวมาจากไหนเนี่ย ไอ้เขียว น้ำมันช่างเหม็นเขียวซะเหลือเกิน
อายุผมไม่ได้ถึง13นะเฮ้ย
ไป เราเป็นหนีเท่า เอ้ย ไม่ใช่ หนูท่อ
พูดภาษาไทยอัดหน้าเลย
อ๋อ แล้วตอนนี้เราต้องขึ้นไป จะต้องไปประตูนู้นหรือประตูนี้ ลองไปประตูนี้ก่อน มีหลายประตูเหลือเกิน โอ้โห
มีหลายประตูจนจะเป็นแมปดอไงใช่ไหม
ตะกี้นี้ปีนเป็นสไปเดอร์แมนเขาเป็นสไปเดอร์แมน ดูนี่
สไปเดอร์แมน
เกาะประตูด้วย
นี่กู entertain คลิปไปด้วย take แคนไปด้วยนี่กูยอดมนุษย์ชัดๆเลย
ทำไม <laughs> เขาว่าทำได้ แต่เขา test แคนไม่เป็นเลยดิ
โอ้ยโมจิเอว
ออกมาได้แล้ว ขึ้นรถบัส มีรถบัสด้วยเหรอ มันเสียวเสียเหลือเกินนะมาเร็วมาเร็ว
ใส่โมจิแล้ว
กาบกาบกาบปิดอาบน้ำในคลองปลาก็จ้องแลมองเพราะในคลองมีหอยปูปลา กาบกาบกาบ มันมาแล้ว ไอเชฟหน้าไม้ มันรู้สึกแหลกเสียเหลือเกิน อู้ เขารู้สึกว่ามันแหลกมาก ขอให้จบคลิปไวๆ รีบไป รีบไปเถอะ รีบไปเถอะ ไม่ออกรถอีกเราต้องเป็นคนขับรถใช่ไหมเนี่ย อ้าวขับไม่ได้ อ้าวมันไปแล้วนี่นาแล้วใครขับรถ โอ้โห มีวิญญาณผีสิงหรือมันคือ autopilot ใช่ไหม bye bye โรงเรียนผีสิง สิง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  oh my god ผ่านแบบนี้มาได้ถือว่าฉันมีความอดทนมากเสียเหลือเกิน ไปทุกคนมาดูกันว่ารถบัสนี้จะพาเราไปที่ไหนนะคะ หวังว่าจะไม่ใช่ที่ที่มัน นั่นแหละ ขอให้เราชนะได้สักทีนะ อุ้ยมันอยู่ตรงนู้นไอ้พวกนั้นมันกำลัง เดี๋ยวเชฟกำลังทำอาหารอยู่ <laughs> รีบๆไปดีกว่า ทำไมรถบัสเหมือนมันอยู่กับพี่นะ โอเคมันเคลื่อนที่ไปยังกับเต่า เดินไปยังเร็วกว่า อือหือ ช้าไหมทุกคน ความเร็วนี้นี่มันช่าง เป็นบรรพบุรุษของเต่าเสียเหลือเกิน อย่างน้อยแล้วก็ออกมาจากโรงเรียนผีสิงนี่ได้นะ ครูเป็นหุ่นยนต์ เชฟเป็นหุ่นยนต์ แล้วไอ้เจ้าเป็ดนั่นคงเป็น
ผมตากเสร็จ
เนื้อที่ทำอาหาร
ใช้ทาโมจิด้วย
ใน โรงอาหารที่เชฟเขาเอาไปทำแหละนะ ไอ้เป็ดนั่นมันช่างน่าสงสารเสียเกิน โอเค แล้วเมื่อไหร่จะถึงเนี่ย เป็นชาติแล้วนะ โอเคเราไป ตัดไปตอนที่เราถึงที่หมายปลายทาง ค่ะ บ๊ายบาย เฮ้ย ยังไม่จบคลิป ยังไม่จบคลิป มันอาจจะมีต่อก็ได้ การไปถึงจุดหมายปลายทางนี้มันช่างยาวไกล แต่ก็มีถ้วยรางวัลที่คอยรอ ยิ้มรับเปิดอ้าให้เราอยู่ เฮ้ย เฮ้ย เมื่อไหร่จะถึงสักที เมื่อไหร่จะถึง ว้าว ใกล้ถึงแล้ว แต่มัน การขึ้นรถบัสทีนึงมันจะไม่มีการขึ้นที่แบบปกติสักทีในชีวิตของดิฉัน บางครั้งนะ รถบัสคว่ำมั่งแหละ รถบัส ยืนได้มั่งแหละ โอ้ อันนี้ รถบัสเป็นเต่าพันปีไปแล้ว โอ้ my god ทุกคนอาจจะเห็นเขาขี่บนไปนิดนึงนะ นิดเดียว เย่ ความเหล็กได้หายไป ดีใจจุงเบย อ้าว รถบัสวาร์ปได้ ว้าว มีแลนด์มาร์คต่างๆ ยูทูบเบอร์ แล้วมาขี่พี่เป็ดกันดีกว่า ไม่ใช่สิ นั่งหลังพี่เป็ด ใส่แรงเกินไป มึนหัว มีเครื่องเล่นให้ซะด้วย อันนี้น่าจะเป็นการวาร์ปเราไปแมปอื่นนะทุกคน เนี่ยไอประตูเนี่ย นั่งชิงช้าเป็นเด็กป .1
จนกว่าคอมแท็บจะออนแล้วมาเห็น
เฮ้
แล้วก็มาเทส
การเล่นสไลเดอร์ของฉันนี่มันไม่ใช่เรื่องธรรมดาเลยนะเนี่ย หัวคว่ำซะด้วย โอเคค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ โอเค ตะกี้นี่มีสตันไปนิดนึง โอเค บ๊ายบาย ไม่รู้นะว่า
แล้วผ่าน
เขาได้บอกกับทุกคนไปหรือยังว่า ช่วงนี้เราไม่ได้ เราอาจจะไม่ได้ลงคลิปนะคะทุกคน เพราะว่า
ผมแค่รับฝีมือ
มันมีงานจัดที่บ้านเรานะคะ ก็เลยวุ่นวายนิดนึง ก็เลยอาจจะแคสเกมไม่ได้นะคะ บ๊ายบาย โอ้ย คลิปนี้ 19 นาทีเอง